ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถสปอร์ตระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Ford Mustang ปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้รุ่นใหม่นี้ยังคงความดุดันแบบอเมริกันมัสเซิลคาร์เอาไว้ครบถ้วน พร้อมการปรับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม มาดูกันว่า Mustang รุ่นปี 2026 จะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และคุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ เริ่มจากภายนอก Ford Mustang 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Mustang เอาไว้อย่างชัดเจนด้านหน้ามีไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโดดเด่นกระจังหน้าใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมลวดลายตะแกรงแนวนอนที่ดูแข็งแรงและดุดัน ฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบให้มีสันนูนเพิ่มความดุดัน เส้นสายด้านข้างตัวรถเน้นความโฉบเฉี่ยว ซุ้มล้อขนาดใหญ่รับกับล้ออัลลอย 19-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกด้านท้ายรถยังคงไฟท้ายแบบ 3 ขีดอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mustang พร้อมท่อไอเสียคู่ที่เน้นความสปอร์ต รวมถึงสปอยเลอร์ขนาดเล็กที่ช่วยเพิ่มแรงกดและความดุดันโดยรวม Mustang ใหม่นี้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและเต็มไปด้วยพลังตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับการออกแบบที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น Mustang 2026 ใช้ดีไซน์ภายในแบบ Cockpit ที่เน้นคนขับเป็นศูนย์กลางหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 12.4 นิ้วเชื่อมต่อกับหน้าจอกลางขนาด 13.2 นิ้วด้วยดีไซน์แบบพาโนรามาเป็นระบบ Sync 4 รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ มี paddle shift เพิ่มความมันในการเปลี่ยนเกียร์ เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้ในรุ่นสูงสุด มีระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะ รวมถึงลวดลายตกแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์หรืออลูมิเนียมแล้วแต่รุ่น ทำให้ภายในดูหรูหราแต่ยังคงความดิบแบบรถสปอร์ตเอาไว้ครบ ด้านสมรรถนะ Ford Mustang ปี 2026 มาพร้อมทางเลือกของเครื่องยนต์ที่หลากหลาย สำหรับรุ่นพื้นฐานคือเครื่องยนต์ EcoBoost 2.3 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลังประมาณ 315 แรงม้าแรงบิดจัดจ้านขับสนุกในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่ทางไกล ส่วนรุ่น GT ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตร Coyote รุ่นใหม่ให้พละกำลังถึง 480 แรงม้า และสำหรับใครที่ชอบความโหดเต็มขั้น รุ่น Dark Horse จะให้พลังสูงกว่า 500 แรงม้ามาพร้อมการปรับจูนช่วงล่างพิเศษ และระบบระบายความร้อนที่ออกแบบมาสำหรับใช้งานในสนามแข่งโดยเฉพาะ ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็ว และแม่นยำการขับขี่มั่นคง และควบคุมง่ายยิ่งขึ้นด้วยระบบกันสะเทือนและระบบเบรกที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ รวมถึง Drive Mode ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับสภาพถนนหรืออารมณ์ของผู้ขับได้อย่างหลากหลาย ในด้านราคานั้น Ford Mustang ปี 2026 มีการตั้งราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 32,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.15 ล้านบาทสำหรับรุ่น EcoBoost ส่วนรุ่น GTV 8 จะเริ่มที่ราว 43,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.55 ล้านบาทสำหรับรุ่น Dark Horse ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดและเน้นสมรรถนะเต็มพิกัด จะมีราคาประมาณ 60,000 ดอลลาร์ หรือราว 2.2 ล้านบาททั้งนี้ราคาสามารถแตกต่างกันตามอุปกรณ์เสริมและตลาดในแต่ละประเทศ สรุปแล้ว Ford Mustang ปี 2026 คือการกลับมาที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพลังของ Mustang ในยุคใหม่ มันยังคงความคลาสสิกของ Muscle Car เอาไว้ แต่เพิ่มด้วยเทคโนโลยีทันสมัยความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ตอบสนองได้ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ตหรือคนที่หลงใหลในดีไซน์สุดเท่ Mustang รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบ Mustang รุ่นนี้มากแค่ไหนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ